สวัสดีครับมี Luckybear เองนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok crush นะครับผมแปลว่า Ragnarok บทขยี้ทำลายล้าง วันนี้ขออนุญาตมาแจกโค้ดก่อนเลยครับกดซ้ายบนนะครับกดรหัสแรกรับโค้ดอยู่ใต้คอมเมนต์แต่หมีก็ใส่โค้ดไม่ได้เหมือนกันครับตอนนี้เขาน่าจะแบบมีการ กำลังปรับเปลี่ยนอยู่สักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวน่าจะสามารถใส่โค้ดได้นะครับแล้วว่ารวบรวมโค้ดไปก่อนนะครับจากที่หมีทดลองตอนนี้เล่นก็ถือว่าใช้ได้นะมันเป็น Ragnarok เวอร์ชันคลายสมองครับผมที่ผ่านมาเรารบกันมาเยอะแล้วใช่ไหมวันนี้เราลองมาเปลี่ยนการเล่นแบบผ่อนคลายไม่ต้องมีการฆ่ากันแต่อย่างใดนะครับ มีแจกไหมหรอ มีลองแล้วไม่มีเลย <laughs> มันมีแค่เนี้ย เอาเป็นว่าถ้าล็อกตู้เรียกอันนี้หมีเพิ่งเล่นนะจะไม่มีประสบการณ์เล่นเลยครับแต่เดี๋ยวสักพักนึงเดี๋ยวจะทำไกด์ให้นะครับ เอาตัวอะไรใช่ไหม มีนักเวทเลยครับทำไมหมีเอานักเวทใช่ไหมหมีรู้สึกว่า นักเวทมันยิงไกลมากและแรงมากครับหมีว่ายังไงก็ตึงแน่นอนนะไกลตัวหนึ่งก็น่าจะ sniper นี่มือปืนแม่นนะครับผมโอเคหมีไป เติม29 บาทลองให้เพื่อนๆเลยเผื่อใครจะได้โอ้โหได้พลังราชาโจรสลัดนี่มันลูฟี่หรือเปล่านายคือลูฟี่หรือเปล่าไม่ใช่นะเด็กบอกไม่ใช่กูไม่ใช่ลูฟี่กูตายไปนานแล้วกูไม่ได้ดูวันพีซโอ้โหจบเลยเด็กปฏิเสธกันอย่างนั้น อ่ะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตรีวิวพี่เด็กนะเรามีตัวอะไรเก่งสุดเราก็เอาอัพตัวนั้นอัดไปเลยครับมันจะได้เก่งไปทำให้เราผ่านด่านง่าย แต่จริงๆหมีอยากได้นักเวทนะ High Wizard กับ sniper หมีว่ามันต้องตึงแน่นอนนะไอตัวพวกนี้มันต้องยิงไกลแน่นอน คือหมีเคยเล่นตอน closed beta หมี High Wizard มันยิงเป็นเบเทโอลงมาลูกเบลเลอร์เลยอ่ะหมีว่าน่าจะช่วยได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวหมีขออนุญาตไปรีวิวอีกสล็อตเดี๋ยวมันมีคำว่าเรียกถ้าเราเปิด อ๋อ แจกให้ตั้ง2โลเนี่ย โอ้หมีนี่ดีใจขอบพระคุณมากครับน้ำตาไหลเลย ปิโกะ เอามาสักตัวดิอะไรแบบ high cool cool ต้องเป็นสีทองใช่ไหมอ๋อถ้าเกิดตัวไหนที่เราเปิดแล้วเราไม่มีก็จะบวกพลังด้วยนะครับ ต่อไปสีทองกับเขาหน่อยไม่มีครับโอเคครับมาเดี๋ยวหมีไปลุยเลยแล้วกันมีแค่นี้ก็แค่นี้แหละครับ เราไม่ต้องแบบเติมอะไรมากมาย อ๋อเรามันได้แค่4เองเหรอถ้างั้นเราก็ควรเอาตัวที่เก่งสุดของเราไปนะครับอ่ะเด็ก กระบองเพชรแล้วก็มังกรที่เขาแจกมานะครับอีกตัวน้องหมูน่ารักดี ปิโกะ ตัวซ้ำอยู่เอ้ยน้องผู้หญิงน่าจะเก่งกว่า เรียกว่าอุนดิเน่ใช่ไหมลุยครับคู่แข่งออกรบแล้วยืนยันการแก้ไข ก็เราก็ออกเอาตัวแข็งแกร่งเรามาแล้วไม่ใช่หรอ นี่เดี๋ยวดูพลังของเด็กซื่อ เผื่อใครจะเติมมานะลองดูได้ครับ โอ้นี่ถ้าเด็กเห็นไหมมันจะเป็นไอ้นี่ครับตะขอมือมันอะ เอาแล้วเด็กนายจงออกมาชิงโคชก อะไรวะนั่นน่ะกะโหลกเหรออ๋อเด็กมันต้องค่อยๆรวมร่างใช่ไหมเป็นกะโหลกใส่หมวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอาเรื่องจัดๆเลยนะเด็กนะ แล้วนี่มันอะไรวะไอ้ข้างบนไข่ปลาหมึกเนี่ย อะไรประหลาดนะครับเดี๋ยวเรารวมไปก่อนครับอ๋ออันนี้ไข่มังกรอ๋อออกมาเป็นไข่มีลูกกระตาเป็นมังกรไง เอาเรื่องอีกแล้ว <laughs> กูตาถูกกว่า เดี๋ยวจะรวมกะโหลกเดี๋ยวเป็นเด็กใช่ไหม เอาเรื่องแล้วนะตอนนี้เริ่มสนุกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ ถ้าเป็นปลารวมร่างกันจะเป็นลูกนางเงือกครับ ลูกนางเงือก เอ้ยนี่มังกรครับมังชิงโคนี่ออกมาจากไข่แล้วเอาเรื่องสุดๆเลยนี่กลายเป็นพ่อไอ้นี่แล้วครับพ่อกระบองเพชรตอนนี้อยากรวมเด็กมากเลยหาตะขออยู่ข้างล่างไม่ถึงไม่เป็นไรเอาไข่มารวมเดี๋ยวมันจะตกลงไป เอ้ยเสร็จเราแล้วนี่สิงโคโชกังอัญเชิญเจ้าแห่ง MVP อสูรกายแห่งท้องทะเลเด็กเซอร์อะ ทำไมมันจะเป็นกะโหลกอยู่เลยวะ ต้องอีกขั้นหนึ่งแน่นี่ไงเห็นไหมตอนนี้กะโหลกมีไอ้นี่แล้วครับตะขออะไรเพื่อนๆเห็นไหมกูเล่นเกมอะไรอยู่วะ ต้องรวมอีกสองอีกขั้นหนึ่งน่าจะได้เอาค้างอีก มาเรื่องนะครับค้างโอเคหายละ เอ้ยกระบองเพชรโอ้โหอันนี้5ตัวแล้วอะผมว่านี่โหนางเงือกน่ารักมากเลยอะนาง <laughs> ค่อยๆโตอะไรอย่างเงี้ยระบบ evolution นะครับ ตอนนี้มองแต่เด็กแต่ไม่เป็นไรถ้าไม่มีก็เนี่ยแหละเยอะดีอุ้ยไข่มังกรเยอะมากเลยอะ3ไม่ได้4ไม่เป็นไรครับอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ ไหนเด็กวะ <laughs> กำลังตอนนี้อยากเห็นเด็กมากเลยอุตส่าห์แบบได้ตัวทองมานะเราต้องบูชายันเด็กนะครับไม่มีแล้วว่าตัวอื่นมันอยู่ไกลกันหมดเลยอะผสมอันนี้ไปก่อนเขาอุตส่าห์กระดิกกระดิกขาแล้ว นี่เดี๋ยวดูพลังของเด็กครับเอ้ยพลังสุดยอดของเราโอ้โห รุนแรงกว่าเดิมมากแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเห็นไหม deck รอบเนี้ยนะอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ขยับเลยอ่ะเพราะว่า damage เราแรงกว่าตัวเขาที่แล้วมากครับโอ้ มันไม่ได้ลงมาคราวที่แล้วลงมานี่คือแบบเละเลยใช่ไหมอันนี้มันยังไม่ทันลงเลยเอ๊ะแล้วไอยาเยอะนี่คือยาอะไรวะเนี่ยไอขวาล่างเนี่ย อ๋อ refresh รอบตำแหน่งคู่หูไม่ต้องครับแล้วไอยานี่มันคืออะไรวะ กดออกยาฟ้า ลากคู่หูสนามอ๋อเราลากคู่หูได้เลยเหรออันนี้เท้าเพิ่มจำนวน9อ๋อเพิ่มจำนวน9เออใช้เลยดีดีดีจะได้แบบ9เยอะๆไอกระบองเพชรตัวนั้นมันเป็นอะไรวะนั่นอ่ะมันไม่ตรงกันเลยไม่ใช่เหรอ มันนึงนะครับขอคิดนะ อ๋อมันจะเอาตัวนั้นใช่ไหม ไปเลยก็ได้ครับอยากรอ อ๋อเพิ่มจำนวนซ้ายบนเพื่อนๆเห็นป่ะจำนวน9ทำให้เรา9ได้เยอะครับเรายิ่งได้เปรียบเลยนะ มีอยากได้เด็กอะ <laughs> อยากลองดูหน้าตาเป็นยังไง น่าจะฮานะครับ โอ้โห ถ้าเรา refresh นี่มันจะ refresh หมดเลยเพราะว่าเนี่ยเสียวเดี๋ยวชิบหายนะ อันนี้เพิ่มจำนวนอีกนิใช้ปึ๊บ ปึ๊บอ้าวทำไมมันกดใช้ไม่ได้อะ อ๋อใช้แล้วครับเห็นไหมบวก5ซ้ายบนครับเรียกว่าอ้าบนี่สุ่มคู่หูอ๋อสุ่มอะไรสุ่มเด็กเนี่ยโอ้โหอ๋ออย่างนี้นี่เองนะเข้าใจแล้ว แล้วไอ้นี่มันใช้แล้วมันหมดปะโอ้มันไม่โอ้โหนี่เป็นกระบองเพชรโคตรกระบองเพชรลงหัวเด็กเนี่ยลงกระโหลกอะโอ้โหไม่ลงเลยเฮ้ยแต่เอ้ยแต่ดีนะเนี่ยอันนี้ใช้แล้วมันหมดใช่ไหมอ๋อใช้ได้แค่3ครั้งนะครับ อุ้ยได้กระโหลกสองตัวแล้วแต่ขาดอีกตัวหนึ่งนะครับ ทำให้ผสมยากหนักกว่าเดิมอีก เหรียญทองมันกระดิกไปไหนวะมันไม่ได้นะนั่นอ่ะ ไม่มีตัวอะไรต่อกันเลยอ่ะมีแค่นางเงือกเนี่ยใกล้สุดแล้ว ไข่มังกรโอ้โหไอ เดี๋ยวลอง refresh ดิบัว โอ้มันใช้คำว่าทั้งหมดไม่เอาเดี๋ยวหายหมดเลยอ่ะ <laughs> ก็หลงมันไปไหนอ่ะมันไม่เห็นใครเลยอ่ะ ไม่มีใครเลยครับอ่ะก็เดี๋ยวก็กระโหลกไปอยู่ใกล้ๆกันแล้วกันอ่ะ อันนี้เดินเล่นๆครับเพราะไม่มีตัวไหนคู่กันเลยนี่จะเอา ข้อมือโจรสลัดมาผสมกันอยากได้เด็ก คือสรุปเกมนี้เอามีคำแบบสรุปให้เลยนะถ้าเราเปิดตัวทองได้4ตัวเอามาลง ผ่านทุกด่านเพราะว่าพลังโจมตี status อะไรมันเก่งกว่าตัว1ดาว2ดาวมากอ่ะเห็นไหมดูดิไม่ได้เข้าเลยครับโอ้โหถือว่าตึงมากนะ เติมเด็ก29 บาทเกมง่ายเลยครับ <laughs> อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับเพื่อนๆ อ่ะอย่างน้อยกูก็ผสมนี่ได้ เฮ้ยได้แล้วนี่ว่าโอ้โหแต่เดินไม่ถึงแน่เลยอะต้องเพิ่มนะครับ ลากคู่หูอ๋อลากได้ด้วยเหรอ ถ้าลากตรงนี้มันก็ไปไกลกันดิ เดี๋ยวลองดิอยากลอง หาเรื่อง อ๋อได้ด้วยวะนี่โอ้ สวยแล้ว ถ้าอย่างนี้ไม่มีทางเลือกครับเราต้องลากอีกรอบหนึ่ง ใช่ครับแล้วก็เอาเจ้าไอ้นี่มาไว้ตรงนี้แล้วเราก็จะผสมราชาปีศาจผู้ปกครองน่านน้ำเด็กซื่อ ยังไม่เด็กอีกว่ะต้องอีกร่างแน่เลยมันน่าจะใส่หมวกนะครับ ผสมให้อย่างนี้ไม่เป็นไรละยังไงก็ผ่านเรามีตัวโหดเยอะมากครับตอนนี้ ถ้าผสมเด็กออกมาเกือบขั้นสุดยอดอย่างนี้ได้ไม่น่ามีใครทำอะไรเราได้แล้วครับ โอ้แต่ระยะตีมันสั้นนะอย่างนี้ต้องเอาไปอยู่ข้างหน้าดีกว่าเนี่ยระยะกระโหลกมันตีไม่ถึงครับ เด็กพีสังหารศัตรูอุ้ยสีม่วงนี่ดีกว่าแน่นอน ยังไม่เห็นเนี่ยต้องเอากระโหลกไปอยู่ข้างหน้าหมีว่าตัว damage ตัวที่แรงๆของเราต้องไปอยู่ข้างบนมันจะได้ยิงก่อนได้เปรียบนะครับ อ่ะมีใช้อีกสักทีหนึ่งอ่ะไปนี่เลยนี่ โอเคครับ ผสมเท่าที่ได้แล้วกันตัวอะไรก็เอาไปเถอะ โจมตี ไม่มีหรอกมั้งครับเนี่ย3มีแต่เหรียญนะ โอเค โอเคเดี๋ยวดูครับมันทำอะไร โอ้กระบองเพชรโคตรดีเลยกระบองเพชรกระบองอ๋อมันฟันครับ เด็กมันฟันเนี่ยแต่มันฟันแรงมากแต่ระยะฟันมันสั้นนะคือแบบ โอ้โหเด็กฟันแรงมากครับโอ้โหฟาด อ้าว MVP กำลังมาถ้างี้เราต้องอัญเชิญตัวที่เราเก่งที่สุดของเรามาครับ เอาแต่ตัวที่เก่งที่สุดของเรา อันนี้ลูกมังกร วายเข้ามาไม่ทันแน่เลยว่ะ ไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็โหดแล้วเดี๋ยวพี่เด็กจะได้โชว์แล้วแหละ โอ้ชิบหายแล้วหมีลืมเอาไอ้น้องนี่มาไอ้ร่างเกือบโตเลยอะไม่เป็นไรครับเด็กคนเดียวก็พอเพลงดาบเด็กนี่โอ้โหฟาด3ทีบอตายตึงสุดๆเลยเด็กนี่ครับ MVP กันไปเลยทีเดียว damage อยู่ที่ 98,000 เอ้ย 93,000 นะครับ เอาครับเป็นการรีวิวเกมแล้วเผื่อใครจะเติมเงิน29บาทเอาเด็กก็สามารถจัดได้ครับเก่งจริงครับ สรุปนะหมีดูเกมแล้วอะหมีรู้สึกว่าการที่เราเปิดตัวทองได้ไงก็เก่งกว่านะครับ อันนี้หมีไม่รู้มีคนเล่นเยอะเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวลองลงดู อ๋อเปลี่ยนอาชีพอ๋อเรามีเปลี่ยนอาชีพนี่นักดาบโอ้โหไปไอ้นี่นักเวทบ้างดีกว่าไหมเนี่ย อ้าวเราไม่มีเรื่องตัวเมียเหรอ อ๋อหมีเข้าใจแล้วเกมมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ถ้าเราจะเลือกอาชีพอะไรเราก็ควรจะต้องให้มัน สัมพันธ์กับแนะนำคู่หูครับ มันน่าจะได้ buff อ๋อนี่ต้องเป็นฮาเลฟ ทาเลฟนี่คือโจรนะ เป็นพ่อค้าซะแล้ว เดี๋ยวดูดิ มันทำอะไรวะ มันถึงแบบมี skill ช่วยกัน อ๋อ มีมีด ราชาโจรสลัดอาวุธขอบเขต อ๋อ เข้าใจแล้ว โจมตีเพิ่มขึ้น 25% นะครับ ถ้าเกิดเป็นอาวุธระยะใกล้อ่ะ ถ้าเป็นโจรกับอันเนี้ยเด็กได้ เอาเป็นพ่อค้านักเวทไม่ได้ นักเวทต้องเปิดเทพนักเวทนะครับ อย่างมีเอาพ่อค้าก็ได้มาวันนี้มา ลุย โอเคครับ ผมอยากเป็นพ่อค้าครับ เหมือน LMC เลยนะครับ จริงๆอยากจะเป็นนักเวทมากกว่า แต่กลัวมันไม่ได้ passive ของ deck อ่ะ มันเปลี่ยนกลับได้ไหมเปลี่ยนอาชีพกลับได้ อ๋อ เปลี่ยนกลับได้เหรอ อ๋อ ใช้เพชรโห เพชร3,000เลยเหรอ เยอะจริงๆเลย ลองเอารถเข็นชนนะครับ เอาเรื่อง มีรถเข็นชนกับเขาด้วย โอ้มี status ด้วย เห็นแวบๆมี status ด้วยนะ up status หน่อย โอ้ย โจมตีแรงๆครับ รถเข็นจะได้ชนแบบทีเดียวแตกเลยอะไรอย่างนี้ โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ใช้ได้อยู่เกมหนึ่งเลยนะ ก็เพื่อนๆลอง เปิดใจลองเล่น Ragnarok เวอร์ชันใหม่แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ เอาเผื่อใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับสำหรับ Ragnarok crush บทขยี้นะครับผม แล้วเจอกันนะครับ โบนัสอะไรวะเนี่ย อ๋อ มีแจกอะไรตัว5ดาวไปเล่นไหมเนี่ย กระบองเพชรนี่สงสัยตัวเทพสายฟรีแน่นอนแจกมาซะเยอะเลยต้องอัพดาวเต็มแน่นอนนะครับ รับทั้งหมดนะครับ